เจ้าแซกสุดหล่อก็ได้พูดอ่าสิบข้อไปแล้ว ทีนี้ผมก็จะมาพูดสิบข้อด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะข้อที่สิบเอ็ดเลยครับเข้าเรื่องเลยก็เขาห้ามแต่งหน้านะครับ เพราะว่า อ่าจะทำให้แผลเกิดการติดเชื้อ เราต้องให้แผลอ่า หายดีอย่างประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ข้อที่สิบสองนะครับ ก็คือควรงดการขับรถนะครับ ภายหลังการผ่าตัดอาจจะมี เอ่อหนังตาบวมนะครับ อาการหนังตาบวมให้เกิด มันอาจจะทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็น อ่ารอบกว้างนะครับ มันจะทำให้เรามองเห็นได้น้อยลง ขอบตาก็จะเล็กลง โอเค ข้อที่สิบสามนะครับ ก็ควรงดการอ่านหนังสือหรือว่าดูโทรทัศน์นานๆนะครับ ภายหลังการผ่าตัดหลัง สองถึงสาม วันนะครับ โอเค ก็ข้อที่สิบสี่นะครับ สามารถกลับไปทำงานได้ปกติหลังผ่าตัดได้เลยครับ เพราะว่า เราก็อย่าให้อะไรมาโดนจมูกเราหน้าครับ หรือว่าโดนตา เพราะว่า มันจะเกิดการติดเชื้อหันหน้าวันนี้เออก็ข้อสิบห้านะครับ ก็งดการใส่คอนแทคเลนส์นะครับ อ่าเพราะว่า มันก็จะติดเชื้อแหละไง <laughs> โอเค ข้อที่สิบหกนะครับ ก็ มาติดตามการรักษา หลังจากการผ่าตัด ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เพื่อประเมินบาดแผลแล้วก็ ให้คุณลูกค้ามาตัดไหมนะครับ ส่วนการตัดไหมอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าเลยครับ ว่าจะมาตัดไหม เจ็ดถึงสิบ วันก็ได้ครับ อันนี้ไม่ว่ากัน
Okay.
ก็ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ หากมีอาการปวดตาหรือว่าแสบตามีอาการ ที่ผิดปกติ ให้คุณลูกค้าสามารถเข้าพบแพทย์ได้เลยนะครับให้พบแพทย์อย่างรวดเร็วเลยนะครับถ้าเผื่อมันเกิดอาการไม่ปกติโอเคก็ข้อสิบแปดนะครับก็อาจมีอาการหลับตาไม่สนิทนะครับเนื่องจากเราเพิ่งผ่าตัดมา สองถึงสาม วันเนาะมันก็จะเป็นแบบการนอนไม่ปกตินะก็ต้องทนเอาหน่อยนิดนึงอ่ะข้อสิบเก้านะครับก็ ถ้าแผลหายดีแล้วตาก็จะเริ่ม กลับมาเป็นปกติแล้วก็ จมูกก็จะถ้าอยากให้มันดีขึ้นก็ สองถึงสาม เดือนนะครับก็แกนก็จะรัดขึ้นมากกว่าดี มากกว่าเดิม <laughs> โอเคก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ยี่สิบนะครับควรมาติดตามการรักษาเป็นระยะระยะนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดการติดเชื้อหรือว่าเกิดการ ยังไงเกิดการติดเชื้อ แล้วก็เพื่อมาตามนัดหมายตามที่คุณหมอได้กำหนดไว้นะครับก็ หลังจากนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเผื่อใครยังไม่กด Subscribe นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้คลินิกด้วยนะครับก็ หากใครมีข้อสงสัยหรือว่าอะไร ต่างๆนานาก็ทักเข้ามาตามเพจของ WISH CLINIC ได้เลยครับหรือว่าก็ทักเข้ามาตาม Facebook ต่อได้เลยทางนี้นะครับก็ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย